ดินไทยไม่สิ้นคนดี เพราะแผ่นดินนี้ยังมีเลือดไทย แผ่นดินไหนที่ใครว่าดี เท่าแผ่นดินนี้จะมีที่ใด
ช่วงสุดท้ายครับกับรายการวันนี้ประเทศไทยนะครับจัดโดยองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมเดี๋ยวเรากลับมาคุยกับท่านดรสุเมธสุวรรณพรหมกันต่อนะครับในเรื่องของนิคมอุตสาหกรรมจะนะความหวังชายแดนใต้ครับในช่วงท้ายที่แล้วดรโรจนศักดิ์ได้ทิ้งท้ายคำถามเด็ดมากฮะอาจารย์โรจน์ขออีกสักครั้งหนึ่งฮะ
คืออย่างนี้ท่านดรสุเมธขออนุญาตที่อยู่ในสายใช่ไหมครับท่านครับ
ฮัลโหลครับ
ครับครับ
ครับท่านครับคือก็อย่างที่บอกที่ท่านได้ชี้แจงมาผมก็เลยอยากทราบว่าถ้าการที่ท่านสนทนากับ
ครับ
เอ็น จี โอ ในพื้นที่หรือนอกพื้นที่แล้วก็ตามเนี่ยนะครับ เอ่อ เอ็น จี โอ เหล่านั้นท่านมีข้อมูลสนับสนุนไหมในไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานวิจัยหรือในเรื่องของการเก็บ เซอร์เวย์ในพื้นที่ต่างๆเนี่ย มีในเชิงประจักษ์ไหมครับ
คือ คือคือคืออย่างนี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าพี่พี่น้องที่ไปชุมนุม
ครับ
ครับ
ต่อต้านโครงการจะนะเนี่ยนะครับที่ท่านไม่เห็นด้วยเนี่ยจะเป็นคนจากสตูลจะเป็นคนจากกรุงเทพจะเป็นคนที่ไหนก็แล้วแต่นะครับขอให้เป็น
ครับ
ครับ
คนไทยก่อน
อืมครับ
ไอ้ตรงนี้ไม่ไม่ไม่ว่ากันทุกคนที่เป็นคนไทยเนี่ยมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นได้
ครับ
นะครับแต่ที่สำคัญเนี่ยต้องพูดในสิ่งที่เป็นความจริง
ครับ
ใช่
ผมไปผมไปยืนฟังเนี่ยส่วนใหญ่เขาพูดเอามันนะนึกออกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พูดพูดให้มันมันมันก็ไว้อะเรียกว่าใช้วาทกรรมอะมันเหมือนไฮปาร์คเวลาชุมนุมเสื้อเหลืองเสื้อแดงอะ
เขาเรียกว่าปลุกปั่น ครับ ครับ
ครับครับ
อ่ามันกลายเป็นแบบนั้นไปไง
อืมครับ
เออแล้วก็มันไปไปแบบมี connection กับสื่อมวลชนฉบับโน้นฉบับนี้อ้าวผมก็สงสัยเอ๊ะผมก็ไปยืนฟังอยู่นะมันไม่เห็นจะต้องมาพาดหัวข่าวหน้าหนึ่งเลย
ครับ อืมครับ
อ๋อ มันไม่มีข่าวที่จะเล่นมันก็เลยมาพาดหัวข่าวไอ้อย่างเงี้ยครับไม่สบายใจเพราะถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยบ้านเมืองเนี่ยมันพัฒนาไปไม่ได้นะ
ครับ ใช่ครับ
ใช่
มันไปไม่ได้นะครับ
คือคือมันค้านอย่างเดียวเลยมันก็ไม่ได้อะท่านเพราะว่า
เออแล้วเหมือนเหมือนเราเนี่ยเราเรียนปริญญาโทปริญญาเอกมาเนี่ย
มันมันย้อนแย้งไง มันย้อนแย้งเลยอะ
ครับ
นั่นนั่นไงครับนั่นไงครับไอ้ไอ้ทางเนี้ยคนก็จะรู้สึกคล้ายผมอ่ะทีนี้ก็ทำให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่
ครับ
พอเขารู้ว่าเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้ว่าไอ้พวกชุมนุมมันก็ไม่ใช่พวกจะนะมันก็เขาทางโน้นในพื้นที่เขาก็เลยไปชวนกันไปชุมนุมที่ศาลากลาง
ครับ ครับ
แล้วก็ไปบอกผู้ว่าว่าไม่ได้นะนี่ของจริงอยู่ที่นี่อ้าวไอ้อย่างนี้มันก็ไม่สนุกอะสิครับใช่ไหม
อืม อ้าว <laughs> ใช่ครับ
เออแต่แต่ไม่เป็นไรครับอันนี้เราเรารับฟังได้เราต้องใจกว้างอะครับทำงานทำงานใหญ่ๆอย่างนี้ก็รับฟังกันได้นะครับผม
ครับ
ครับ
ใช่ครับ
พูด ผมสนับสนุนท่านใดที่ชมรายการอยู่เนี่ยนะครับอาจจะเอ๊ะไม่ชอบจงไม่ชอบใจใครจะตำหนิต่อว่าผมไม่เป็นไรครับแต่ผมมีหน้าที่
ครับ อืม
ที่จะต้องพูดในฐานะที่เฮ้ยเราก็เป็นภาคเอกชน
ครับ
เป็นองค์กรตามนิติบุคคลเนี่ย สองให้เราเรียนมา
ครับ
เราเรียนหนังสือมาเรามีความรู้เออเอ้ยแล้วเราทำงานมาจนอายุขนาดนี้แล้วเนี่ย
อืม ครับ
เรารู้แล้วเรื่องพวกนี้ ผมเนี่ยไม่ใช่พูดแบบนึกอยากจะพูดอะไรก็พูดนะ
ใช่ครับ
มีอีกอย่างหนึ่งเนี่ยท่านอาจารย์โรจนศักดิ์
ครับท่าน
ผมผมเนี่ย พอผมกลับมาจากจะนะอีกหนึ่งเดือนต่อมาเนี่ยนะครับ
ครับ
ครับ
ผมก็ไปที่ท่าเรือแหลมฉบังไปดูโอ้โหดูแล้วน้ำลายไหลนะ
<laughs>
<laughs> เพราะเพราะว่าเฮ้ยเนี่ยถ้ามันเกิดที่สงขลาสองนะ
ครับ
บ้านเรามันก็จะเจริญแบบเนี้ยนะไอ้ที่ดินที่มันรกร้าง
ที่
ถ้า
ว่างเปล่าเนี่ยครับ
ถ้าเป็นอย่างนี้ท่านดรสุเมธครับพอดีมันช่วงท้ายก็เรียนถามนิดหนึ่งว่าในในในส่วนของมูลนิธิร่วมพัฒนาภาคใต้เองที่ว่าจะมาทำในประชาพิจารณ์หรือจะเก็บข้อมูลจากในกรุงเทพมหานครถูกไหมฮะ ที่ว่าจะขอจากตรงเนี้ยท่านมีประเด็นอย่างไรที่จะให้
ครับครับ
สื่อให้ประชาชนหรือคนในพื้นที่หรือคนนอกพื้นที่ทราบและเห็นด้วยว่าเออโครงการนี้จริงๆมันน่าขับเคลื่อนน่าที่จะมีการสนับสนุนเนี่ยตรงนี้ไม่ทราบว่าตรงตัวมูลนิธิเองเนี่ยมีแนวทางคิดอย่างไรที่จะวางโครงการนี้
อันนี้คือคำถามที่
อ๋อหลักหลักหลักการก็ไม่ไม่ยากครับ
ครับ
ครับ
ไอ้วันที่เราจะรับฟังเนี่ยนะครับเราก็อยากจะเชิญท่านผู้รู้เนี่ยไปให้ความรู้
ครับครับ
ครับ
นะครับแล้วมูลนิธิก็รับฟังรับฟังเราเชิญสื่อครับ
ครับ
หลักการง่ายๆครับเชิญสื่อพอสื่อไปเนี่ย
อืม
อะไรที่ดีก็ว่าไปในสิ่งที่ดีถ้าคุณคิดเห็นว่ามันอะไรไม่ดีก็ในที่ประชุมก็ว่ากัน
ครับ อ่าฮะ
เพราะเรามูลนิธิเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะแบบสนับสนุนจ๊ะจ๋าไม่ใช่ใช่
คือ คือ คืออย่างนี้ฮะ
ครับ
ไหมครับ
ที่ที่กังวลคือตอนนี้มันเป็นเรื่องโควิดนะมันจำกัดคนนะท่าน
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่ไม่ไม่เป็นไรอันนี้นี่เรารอได้ทุกวันนี้เนี่ย
ครับครับ อ๋อเราได้เออ
ครับ
เราเราไปทางโซเชียลเอาเช่นผม
ครับครับเชิญครับ
เมื่อกี้แต่ผมพูดบอกว่าที่ผมไปแหลมฉบังเนี่ยไม่ใช่ไปแค่แหลมฉบังนะครับ
ครับ
ครับ
ผมไป ถึงพัทยา
ครับ
และผมก็
อืม
หันกลับมามองแหลมฉบังเฮ้ย ไอ้นี่พัทยาสถานที่ท่องเที่ยวระดับโลกนะ
ครับ
ครับ
เฮ้ยทำไมมันอยู่ใกล้กับแหลมฉบังแค่นี้เอง
ใช่ฮะ
ไม่มีผลกระทบอะไรเลยกับไอ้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 ท่าเรือขนาดยักษ์ใหญ่ระดับโลกกับสถานที่ท่องเที่ยวที่คนรู้จักทั้งโลกเนี่ยก็ได้แล้วถัดไปอีกวันหนึ่งนะผมก็ไปที่มาบตาพุธ
อืม ครับ
มาบตาพุธปรากฏว่าไอ้ประมงพื้นบ้านนะไอ้คนที่ทำมาหากินไปจับปลาออกเรือก็ก็ยังอยู่ได้ปกติดีครับ
ประมง ครับ ที่สำคัญผมยังเชื่ออีกนะท่าน
เพราะฉะนั้นไอ้ที่พูดกัน
ท่านดรผมยังเชื่ออย่างว่าพอจะนะเกิดขึ้นมาเสร็จแล้วเนี่ยมันจะสวยกว่านิคมอุตสาหกรรมอื่นอีกอย่าลืมนะครับไม่มีที่ไหนที่มีกังหันลมเยอะขนาดนี้
ครับ สองร้อยสองร้อยต้น
ไม่มีที่ไหนที่มีหน้าผาสูงขนาดนี้
สองร้อยต้นมันจะเป็นแลนด์มาร์คเลยนะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของภาคใต้
ใช่ฮะ ครับ
ของจังหวัดชายแดนใต้ของทะเลใต้เนี่ยสมุยไม่มีนะครับ
ครับ ครับ
ภูเก็ตไม่มีนะครับมี
ใช่ครับ
ครับครับ
ที่จะนะที่เดียวนะครับ
ใช่
เออ
ดรสุเมธฮะช่วงท้ายอยากให้ท่านฝากถึงประชาชนหรือหน่วยงานราชการฮะสั้นๆสักสองนาทีฮะ
เออ เอาผมผมอย่างนี้ครับว่าไอ้ไอ้ครั้งหนึ่งตอนที่ที่จะนะเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
อาจจะมีโครงการก่อสร้างโรงแยกแก๊สใหญ่ครั้งหนึ่งนะครับเมื่อสักสิบกว่าปีที่แล้ว
ครับ
ก็มีพี่น้องประชาชนเราส่วนหนึ่งออกมาต่อต้าน
ครับ
ผมเองก็ไม่สบายใจนะนะตอนนั้นที่ต่อต้านก็จะพูดกันนะเป็นข่าวโอ้เนี่ยถ้ามีโรงแยกแก๊สมันก็จะทำให้นกเขาเล็กนกเขาชวานกกรงหัวจุกของเราเนี่ยมันก็จะหายไปหมด
อืม ครับ
อ่าปรากฏว่าฝ่ายที่เขาทำการศึกษาไม่ว่าจะเป็นดรเชียนช่วงกัลยาณมิตร
ครับ
หรือท่านอาจารย์จากมหาลัยสงขลานครินทร์นะ
ครับ
ครับ
ท่านก็ศึกษาตามหลักวิชาการว่าไม่มีผลกระทบ
ครับ
ผ่านมาสิบปีครับทุกวันนี้โรงงานแยกแก๊ส
ครับ
ที่จะนะทุกวันนี้ก็สวยงามดีบ้านเมืองโรงโรงโรงเรียนอะไรก็ได้รับการดูแลอย่างดีแล้วก็เนี่ยครับมีการจ้างงานจะนะเราก็มีรายได้จากที่มีแค่โรงแยกแก๊ส
ครับ อืม ครับ
เท่านั้นนะ
ครับ
เนี่ยเนี่ยครับก็ก็อยากจะฝากเอาไว้ว่าการที่จะต่อต้านการที่จะคัดค้านอะไรเนี่ยมันต้องพูดออกมาจากหัวใจจริงๆนะครับแล้วก็ด้วยข้อมูลด้วยหลักวิชาการซะหน่อยนะครับไม่ไม่ไม่ใช่ว่านึกจะคัดค้านอะไรแล้วก็ค้านเอามันผมไม่ได้พูดถึงเรื่องว่าคนคัดค้านจะได้รับผลประโยชน์จากฝักฝ่ายไหนเนี่ยนั่นนั่นเราก็ให้เกียรติกันนะครับ
ครับท่านฮะ ครับ <laughs> ครับ ครับ
ครับ
ก็ก็ฝากแล้วก็ฝากอย่างหนึ่งก็คือว่าพลเอกหาญลีนานนท์เนี่ยท่านจากพวกเราไปแล้ว
ครับ
สิ่งที่ท่านฝากเอาไว้ก็คือการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนใต้แก้ได้ด้วยการสร้างเศรษฐกิจสร้างเมืองสร้างบ้านเมืองให้เจริญให้คนภาคใต้มีงานทำ
ครับ
นะครับแล้วปัญหาไฟใต้เนี่ยก็จะจบไปครับ
ครับ ครับวันนี้ขอบคุณท่านมากเลยฮะท่าน
ครับครับครับ
ครับยินดีครับยินดีครับ
นะครับ ครับขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณครับ
เช่นเดียวกันครับที่ให้โอกาสครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ วันนี้เราได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารจาก
คือ
คนที่อยู่ในพื้นที่จริงๆเลยนะ
คือจริงๆต้องขออนุญาตบอกท่านผู้ชมทางบ้านเลยนะครับเราขออนุญาตพูดในฐานในฐานะองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมเราเนี่ยนำเสนอข้อมูลเนี่ยจากที่เราได้ฟังจากท่านดรสุเมธแล้วเราจากที่เราได้ทำมาโดยตลอดเนี่ยติดตามมาตลอดสิ่งหนึ่งหนึ่งนะที่ข้อมูลที่เราได้ได้ได้รับเนี่ยนะครับผมผมอยากจะพูดในนามขององค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมสู่ประชาชนว่าเราเป็นองค์กรที่จะอยู่ความเป็นกลาง
ครับ ครับ ครับ
เราไม่ได้เอาเปรียบใครคืออยากให้มีการตั้งหน่วยงานสื่อสารมวลชนโดยเฉพาะทางทางข้อมูลที่ผู้ที่จะไปลงทุน
ครับ
ชี้แจงข้อปัญหาต่างๆนะครับเดินสายเลย
อืม
นะครับให้ประชาชนในพื้นที่รับทราบเนี่ยข้อหนึ่ง สอง สาม สี่ตอบเลยถูกไหมฮะเพราะว่าเท่าที่มองมาเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องการสื่อสารในเรื่องของข้อเท็จจริงกับบทพิสูจน์เข้าใจไหมคุณกิตชัยท่านผู้ชม
แต่การการทำงานจริงๆมันต้องเป็นหน้าที่ของภาครัฐฮะอาจารย์โรจน์
ถูกไหมฮะ ทีนี้ ทีนี้มันอย่างนี้ฮะไม่คือถ้าเราไปมองในภาพลักษณ์เนี่ยมันมันมันนานนะ
ครับ ครับ
ตัวตัวผู้ลงทุนเองก็บางครั้งก็ควรที่จะมี ฝ่ายสื่อสารออกไปชี้แจงให้ประชาชนรับทราบด้วย
ครับ
นะครับร่วมกับ
เอา
เอ็น จี โอ หรือสื่อ
ครับหมดเวลาลงแล้วครับช่วงท้ายเลยครับอาจารย์โรจน์
นะครับ ครับท่านผู้ชมติดตามรายการย้อนหลังเราได้นะครับที่ YouTube องค์กรพิทักษ์ความธรรมและเว็บไซต์ Thailand Today สองศูนย์สองศูนย์ ดอท คอม สามารถสแกนหน้าจอและชมรายการย้อนหลังเราได้นะครับ
ครับหรือท่านจะกดมาเป็นแฟนเพจขององค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมนะครับสามารถดูคลิปย้อนหลังได้ที่เพจขององค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมเอาละครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับกับลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ดินไทยไม่สิ้นคนดีเพราะแผ่นดินนี้ยังมีเลือดไทย แผ่นดินไหนที่ใครว่าดีเท่าแผ่นดินนี้จะมีที่ใด